ตอนนี้ครับเราอยู่ในเกมอะไรนะ ถูกหรือผิดคิดให้ดีครับกับ 2 ตัวตึงแห่งวงการเทพบอลสวัสดีครับผมนัทเทพบอลครับ
แล้วก็เบนซ์เทพบอลครับผม
วันนี้ก็มีเกมสนุกสนุกมาให้ติดตามกันครับกับถูกหรือผิดคิดให้ดีกับ 10 คำถามไม่มีตัวช่วยนะครับ
<laughs> ไม่มีตัวช่วยเลย
แต่ว่า ก่อนเริ่มเกมผมขอท้าได้ปะ
จัดไปสิ
อันนี้เอาแบบจริงจังนะใครแพ้หลังสรุป 10 ข้อเนี่ยทาแป้งหน้าขาวแล้วขึ้นไลฟ์สดเลยได้ปะ
คุณมั่นใจหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มั่นใจ มั่นใจกล้าหรือเปล่า
<laughs> จัดไป
มา
เออ
ขอคำถามเลยครับ
นักเตะที่ยิงจุดโทษมากที่สุดในประวัติศาสตร์คือคริสเตียโนโรนัลโดใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ผมบอกได้ด้วยว่ากี่ลูก
แล้วกี่ลูก
เฮ้ยเกินไป
151ลูก
เฮ้ย
เย็ดเค
ทำไมรู้ละเอียดขนาดนั้น
อันนี้คือไปแอบดูคำถามมาก่อนเปล่า
ฮะไม่
รู้ เลย
search Google ดูเมื่อกี้นี่
อ๋อ
<laughs> มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้เลย
ใช่ครับ
เออเป๊ะ
เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ
เกินไป
ข้อที่สองครับ
จัดมาครับ
ผู้เล่นที่ทำประตูสูงสุดในฟุตบอลโลกคือมิโลสลาฟโคเซ่ใช่หรือไม่
รวมหมดเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับดาวยิงจากเยอรมัน
ถูกต้องครับ
เป๊ะเป๊ะ
นักเตะที่มีส่วนสูงมากที่สุดในโลก
ในโลกย้ำว่าในโลก
เนี่ย ในโลกเลยใช้คำว่าในโลกเลยนะครับ คือคริสตอฟฟานฮัทใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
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 โอ
โอ้้ยเป๊ะ
ยถูกถูก
คือคนที่สูงที่สุดนะครับก็คือไซมอนบอฟจอเกนเซนนะครับผู้รักษาประตูจากเยอรมันความสูงนี่210เซนติเมตรครับ
คนหรือเสาไฟฟ้า
<laughs>
อ่ะข้อที่4ครับประเทศที่ชนะฟุตบอลโลกอันดับที่มากที่สุดคือบราซิลใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ใช่ครับ
สวยง
บราซิลครับ
เฮ้ย
าม
เอาแล้วอธิบายนิดนึง
เอ้ย ฮะไม่รู้เลยนี่เดา
เอาดีๆ
คร่าวๆอยู่ในหัว
ใช่บราซิลนะครับ
อ๋อคุณ
แต่ว่าช่วงยุคแรกๆช่วง
ฟุตบอลโลก
มันบราซิลอย่างเดียวแหละ
อานายช่วงนั้นน่ะนะครับ
ใช่ใช่
เออ
ช่วงเปเล่เลย
ประมาณห้า
แล้วทำไม
โอเค
โกต้องเป็นสี่เหลี่ยม
เดี๋ยว ไม่ถึง
ว่าไม่รู้เหมือนกัน
ชงมาไม่ถามเลย
นี่คุยกับใครเนี่ย
ไปข้อที่5ครับสนามฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือสนามฟุตบอลจากประเทศเกาหลีเหนือใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ใช่ไหมครับ
ลอกลอกเขาครับ
ไม่ใช่ครับ
สนามฟุตบอลนะครับที่ใหญ่สุดในโลกเนี่ยชื่อว่าลึงลาโดเฟสออฟเมสเตเดียม
โอ้ใช่แล้ว
นะครับใหญ่ที่สุดนะครับอยู่ที่กรุงเปียงยางประเทศเกาหลีเหนือใช่ครับ
ไม่น่าลอกผมเลยครับ
ลอกเขาครับลอกเขาครับคือเกาหลีเหนือไม่ค่อยมีใครอยากไปด้วย
ครับ ตอนแรกพี่คิดว่าเป็นอะไร อืม
เออ
<laughs> อ๋อก็เลยนี่
ก็เลยคิดว่าไม่ใช่
ต่อนะครับนักฟุตบอลอาชีพที่เตี้ยที่สุดในโลกคือจาฟาลาเชตใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ใช่ผมไม่อยากเหมือน แค่นั้นแหละ
<laughs> มีคำตอบมากกว่านี้ไหม
ไม่มีเพราะเดาจริง
เดา
อ๋อ
เดาเลยล้วนๆเลยครับ
จาฟาราเชตนะครับใช่ครับ
นี่เดา
ไม่อันนี้ผมรู้จริงผมรู้
เดาแม่นด้วย
ไม่ได้เดาไม่ได้เดา
อยู่ประเทศ
ไอ้กัวรุไอ้อะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
ผมสั้นผมยาว
เอาจริงๆอย่าส่งไว คิดไม่ทันข้อต่อไปมาเลยครับ
มาครับ นักฟุตบอลนะครับที่มีค่าเหนื่อยมากที่สุดรู้จักรู้อยู่แล้วใช่ไหม
โอ้
ไม่บอกไม่ถามมันยังง่ายไปเอาค่าเหนื่อยที่ถูกที่สุดในโลกดี
อ้าว
ไม่ถามด้วย
กว่า นักฟุตบอลที่ค่าเหนื่อยที่ถูกที่สุดในโลกคือ1ดอลลาร์ใช่หรือไม่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ โอ้$1เหรอ
1ดอลลาร์นะครับ
ใช่ใช่มันมีอยู่คนนึงผมเคย
ใช่
1 ดอลลาร์ก็ 36กว่าบาทใช่ไหม 39 บาทจำไม่ได้
อ่านข่าวอยู่ คือมันอยากอยู่สโมสรนี้เฉยๆอะไรสักอย่างนี่แหละผมว่าใช่
ใช่ใช่
1ดอลลาร์ใช่หรือไม่
ใช่ครับ
คำตอบคือไม่ใช่ครับ
อ่าไปดูข่าวช่องไหนมาวะ
เราไป fake news ซะแล้วเนี่ยไม่น่าลอกเลย
นักเตะนะครับที่มีค่าเหนื่อยนะครับ ถูกที่สุดในโลกเนี่ยแค่1ยูโรครับไม่ใช่1ดอลลาร์ครับ
เออผมจำผิดสกุลเงินเฉย
ชื่อว่านิโคล่าคารินิชนะครับกองหน้าชาวโครเอเชียครับนักฟุตบอลที่ลงสนามในฟุตบอลโลกมากที่สุดได้ลงสนามนะ
ไม่ใช่แล้ว
ๆอืม
ในฟุตบอลโลกนะมากที่สุด
ครับ
คือเมสซี่ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ความน่าจะเป็นไม่น่าใช่ครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
ใช่ครับคือเมสซี่ครับ26เกมครับ
มาลอกกันอย่างนี้แหละไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วลอกกันอะ
เออมัน
แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่
มัน ใช่ใช่มันถึงเพราะว่ารอบที่แล้วมันถึงนัดชิงไงอยู่กาตาร์
อ
อ่
เออื
ม
าโอเค การอ่ะข้อสุดท้ายนะครับการดวลจุดโทษในเดือนมกรา2022ลิเวอร์พูลและเชลซีรอบไอคาราบาวครับชิงชนะเลิศด้วยสกอร์ 11-10 ใช่หรือไม่
อืม ไม่ใช่
อื
ใช่
ม
ไม่ใช่เยอะกว่านั้น
ไม่ใช่ครับ
ผมแพ้แล้วแหละเท่าไหร่อะสกอร์เท่าไหร่
นะครับ
ไม่ใช่10-0เหรอ
ที่
บ้า10-0นี่ไปถึงมันเป็นอย่างนั้นได้
<laughs>
แปลว่าเบนชนะ5มันก็ต้องทำโทษใช่ไหม
แต่เราไม่ได้คุยอะไรกันไว้นี่
ไม่ไม่ไม่
พี่แน่ใจเหรอว่าพี่จะกล้าทาแป้งผมอะ
ฮะ
ความลับ
เอาอย่างงี้
ผมกุมความลับไว้เยอะนะ
ผมให้ข้อเสนอ
อ่ะ
ให้ผมทาให้พี่อ่ะหรือจะทาเอง
อ่า ผมให้พี่ทาผมอยากรู้ใจแต่ผมกุมความลับพี่ไว้เยอะ
ฮะ <laughs> มาอย่าไปหยองอย่าไปหยอง
เอาอันนี้เอาจริงเหรอ จำซอยปตทได้ปะ นั้นที่ซอยปตทได้ปะ ไม่ไม่อ่ะอ่ะ
เฮ้ยเอา โอ้โห เอา
เมียรู้ยัง
ฮะ
เมียยังไม่รู้ใช่ปะ
เดี๋ยวดูเนี่ย
เอาทำให้ดีนะทำให้ดีนะ
เดี๋ยว FC ถามเดี๋ยวหาน่ะ
ไม่แต่ทำให้ดีนะ
ผมเป็นคนท้าผมเองนะ
ก่อนเริ่มเกมผมขอท้าได้ปะใครแพ้หลังสรุป10ข้อเนี่ยทาแป้งหน้าขาวแล้วขึ้นไลฟ์สดเลยได้ปะ
ตอนแรกว่าจะไม่ทำแล้ว
เออเอาแต่ความลับผมว่าเอาแล้วแต่นะ
อ่า โอเค
ก็จบไปแล้วกับรายการถูกหรือผิดคิดให้ดีนะครับ ยังไงฝากพี่ๆ FC ทุกท่านติดตามผลงานของพวกผมเทพบอลทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น Facebook เทพบอลหรือว่า
ใช่ครับ
YouTube เทพบอลนะครับ ใครที่อยากได้บทวิเคราะห์ดีๆ หรือว่าอยากได้คอนเทนต์สนุกๆ ก็ฝากไปกดติดตามกันไปด้วยช่อง TikTok มีอะไรบ้างตอนนี้
สำหรับแพลตฟอร์ม TikTok ก็พิมพ์ไปเลยนะครับสำหรับผมก็เบนเทพบอลนะครับ
ครับผม ขึ้นแน่นอนเจอแน่นอน
ใช่เจอแน่นอน
โอเคของผมเหมือนกันนะครับ ช่องทางการติดตาม TikTok ก็เดอะนัทเทพบอลภาษาไทยเชียร์บอลกันแบบมีความสุขนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
นะครับ